ผังเมืองคืออะไรและเกี่ยวอะไรกับเรา ผังเมืองนะครับก็คือแบบกำหนดความเป็นอยู่ของคนในเมืองนั้นๆ ว่าจะมีถนนหนทางเป็นอย่างไร อะไรอยู่ตรงไหนสามารถสร้างอะไรได้บ้าง ซึ่งแต่ละเมืองนะครับจะมีความแตกต่างกันไปตามความเหมาะสม รวมถึงแนวความคิดและวิสัยทัศน์ ซึ่งเมืองที่มีการออกแบบนะครับ บ้านเมืองนี่ก็จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองครับ ผังเมืองนะครับออกแบบโดยกรมโยธาธิการและผังเมือง ซึ่งหากไม่มีผังเมืองนะครับก็จะเกิดปัญหาต่างๆขึ้นได้ เช่นชุมชนแออัด อากาศเป็นพิษ หรือบางทีเนี่ยไม่มีที่ดินเหลือไว้สำหรับทำการเกษตรนั่นเองครับ โดยกฎหมายผังเมืองนะครับก็จะกำหนดไว้ว่าพื้นที่ไหนสามารถสร้างอะไรได้บ้าง สร้างอะไรไม่ได้บ้าง รวมถึงถ้าสร้างได้เนี่ยสร้างได้สูงเท่าไหร่ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับพวกเราอย่างไร ก็คือผังเมืองนะครับมันจะมีสีที่ระบุไว้ว่าพื้นที่ของเราหรือพื้นที่ดินที่เราต้องการไปซื้อเนี่ยสีอะไรสามารถสร้างหรือทำอะไรได้บ้าง หรือทำอะไรไม่ได้บ้าง ตรงนี้ก็จะทำให้เราวางแผนที่จะสร้างหรือทำอะไรกับที่ดินของเราได้นั่นเองครับ ซึ่งผังเมืองนะครับจะแบ่งสีออกเป็นทั้งหมดประมาณ สิบสาม สี แล้วแต่ละสีเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะมาแชร์ในคลิปหน้านะครับ